ทำไมนะครับโอ้โหก็เล่นแบบ
สวัสดีครับ FC เข้าสู่ช่องแดงชาแนลนะครับเนาะ
วงเงินพนันน่ะเข้าใจป่ะ
อืม
คือมวยเนี่ยเวลาเราเชียร์กันแล้วเนี่ยเอาฝ่ายนี้
ครับผม
อา
ชนะอ้าวเงินไม่มานะ
คุณละไมนะครับสวัสดี
อ๋อ
ครับ คือบิดเนี่ยบิดเนี่ย
ครับนี่ครับเนาะ
อ๋อ มีการบิดกัน
อาบิด
แม่
อ๋อ
บิด
กับแม่กับลูกก็ไม่เว้นเลยเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่เว้นไม่เว้นเออ
โอ้พ่อมึงตาย
อ๋อ
เออ
อา
นะครับ เข้าใจป่ะเงินเงินทองอ่ะ มันไม่เข้าใครออกใคร ไม่ว่าลูกไม่ว่าพ่อไม่ว่าแม่
อืม อ๋อ ครับผม
เรื่องเงินเรื่องทองไม่ได้ตีกันตายมาหลายครอบครัวแล้ว
อืม อ๋อ อันนี้คือขัดใจกันระหว่างแม่กับลูก
อืม
ดังนั้นก็เลยบอกว่ากราบลาคุณแม่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่เออ
อืมครับผมก็ก็
นี่ครับคุณ
สุขเถิด
เหลือนิดหน่อยใช่ไหม
อ่าวิภาพรนะครับ
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะอะไร
คุณละไมนะครับเนาะคุณหนุ่ม
อะไรนะสุขเถิดหนา
ศรีรัตน์นะครับคุณหนุ่มศรีรัตน์ครับมาให้กำลังใจกันนะครับเนาะ
เดี๋ยวผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวนึกก่อน นะครับ นะครับ อะไรสิ้นกันไปเถิดหนา
ศรีรัตน์ นี่
อ่าฮะ
แม่นางโมลา
คุณพุทธานะครับเนาะ
แม่นางโมลาของพี่
นะครับ ที่นี่ไม่ต้องกลัวฮะนะครับ
อา
ช่องเปิดอย่างถูกกฎหมายนะครับและ
ครับผม
อ๋อ
การแสดงนะครับไม่ว่าจะเป็นฮากบขัน
ครับผม
อ๋อ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบันเทิงนะครับ
ครับผม
อ๋อ
ในช่วงที่เรารอเนี่ยมันก็ต้องต้องมีอะไรที่มันแบบเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย
อ๋อ
ครับผมอืม
อ่า เวลาที่เราเกิดการบรรยายปุ๊บตัวมันต้องมีเรียกน้ำย่อยนะไม่
ครับผม
อืม
งั้นเดี๋ยวพยาธิจะไม่รู้ตัวอ่า
อ๋อ
เอาเรียกว่าไอ้
ไม่ได้
title รายการก่อนก่อนจะเข้าเรื่องจริง
อาเสี่ยอ้วนสวัสดีครับนะครับ
อ่าใช่ก่อนที่เข้าเรื่องจริง
นะท่านผู้ชม แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดเนี่ย
อา
มันมีความจริงแฝงอยู่ข้างในให้ท่านวิเคราะห์แยกแยะคอวยเอาเองก็แล้วกันครับอืม
เออ อ่าใช่ฮะ นะครับ
ท่านคงรู้นะแม่หัวไม่มีขนเอ้ยไม่ใช่ลูกหัวไม่มีขนนะเป็นใคร
อ่า
อ่ารู้กันหมดแล้วใช่ไหมครับ
อืม
รู้รู้แล้วรู้แล้วว่าเป็นใครนะครับเนาะสเก็ตภาพง่ายก็หน้าตาสเก็ตง่ายมากคนเนี้ย
เออ โอ้แม่งมีคนเดียวในประเทศไทย
เออ
อื้อฮือ
คนเก่งอ่ะ
เออใช่นะครับผมต้องบอกก่อนเลย
อา
ครับ
นะครับ อ่านะครับ เข้ามาแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับในช่วงนี้ก็รอจนกว่าจะครบบ่ายหนึ่ง
อ่ามีคนเก็บฟืนเป็นไงครับพี่แดงนะครับก็ยังคู่อยู่
ครับผม
นะครับก็นะครับจะเข้าตอกปักทำงานต่อ
ที่นี่กันต่อนะครับ ให้กำลังใจลุงป้านะครับเนาะ
อื ม
วันนี้ดีเบตกันเรื่องอะไรครับผม
อ๋อวันนี้ผมจะผมมาคุยเรื่องนี้
นะครับ นะครับเรื่องเล็กเสี่ยวหง
อืม
เล็กเสี่ยวหง
ตอนตอนแรกก็
วันนี้นัดกันไว้หรือเปล่าครับทำไมแดงเหมือนกันฮะ
ฮะ อะไรนะ
ทำไมนัดกันไว้หรือเปล่าทำไมแดงเหมือนกัน
ใช่ฮะนะครับก็คือแบบเขาเรียกอะไรนะนะครับ
อ๋อครับผมเรา
ถ้าเนื้อคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันจนได้
อืม
จะดีนะท่าน
อ่า นะครับ
โอ้โฮ
เฮ้ยแต่ก็นี่ก็เพิ่งสังเกตเลยเนี่ยอ้าวนี่นี่กูเสื้อแดงเหมือนกันเลยเนี่ย
อื้อฮือ
นะครับเออ
ว้ายตัวเอง
อืมนี่สายฮานะครับ
เออแดงทั้งคู่เลย
อา
มุกดาหารครับ วันนี้เชฟปะทะปู่
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมเคยแต่ไปดูดเอ่อของมหามุนีดูดคลิปแต่ไม่ได้ดูดอย่างอื่นนะวันนี้
เออ
เหรอ
วันนี้เรามาออกจอพร้อมกัน
โอ้โฮ
เออใช่นะครับ
อา
สวัสดีครับน้องนุ้ยครับสวัสดีครับ
ความบันเทิงจึงเกิดนะครับ
อ่าเอาไม่ได้นะครับ
ใช่ครับผม
ครับ
และนี่ผมบอกให้เลยนะ
ยังไงครับท่าน
นะครับ
อา
วันเนี้ยนะครับเอ่อทั้งฝ่ายเอ่อของเอ่อจอมยุทธเนี่ย
คุณออนนะครับ คุณออมออน
เขาถึงขั้นเตรียมอาวุธลับไว้เลย
สวัสดีครับ
จริงเหรอครับ
อ่านี่เรื่องจริงเลย
อื้อฮือ
เตรียม
ครับ เตรียมแหไว้ดักนกฮูก
อ๋อ
อืม
ไอ้เหี้ยนกฮูกบินไม่ได้ แล้วโอ้โหช่วงกลางวันน่ะ ตาหูนกฮูกอ่ะเคยเห็นไหม
อ๋อ
อืม
ธรรมชาติของนกฮูกเนี่ยกลางวันเนี่ยจะมองไม่เห็น
มันจะง่วงนอน
อ๋อ
อ่ามันจะง่วงนอนมันจะนอนแล้วมันก็จะหันพอมันได้ยินเสียงอะไรนิดนึงมันก็จะหันแต่มองไม่เห็นนะว่า
อ่าอ่าครับผม อ่า อ๋อ
นะครับ ใครยืนอยู่ตรงไหน ใครทำอะไร
อ๋ออย่างงี้เลย
อ๋อ
นะครับ
ใช่ไหม
ครับผม
ไม่ได้
อา
นะครับ อันนี้เรื่องใหญ่เลย
ครับผม
นะครับ
นี่เนาะ
เฮ้ยแต่เมื่อเช้านี้มีเรื่องเด็ด
ตรงไหนท่าน
เออนี่ตอนสักพักหนึ่งตอนประมาณช่วงเช้าๆเนาะอืมครับ คนเดินผ่านมานะครับผม
อืม
โอเค
ตกใจเลยเยอะผมนั่งเงียบกิ๊บเลย
อา อา
ก็ไอสัตว์ตานี่เหล่ไปฝั่งนู้นก่อน
ดูดู
อ๋อเหรอ
ไอ้สัตว์เอาไม่ได้ต้องตาเหล่ไปฝั่งนู้นก่อน
อา อา
อ๋อ
ไอสัตว์ถือมีดมา
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหล่มันนะเหล่มีดมัน
อะไร
เออมันใหญ่หรือเปล่า
นะครับ เออ
มันใหญ่หรือ
นะครับดูก่อน
อ๋อผมได้ยินอยู่เขา
เปล่า? เออ
เออ
เขาก็มา มา มาเออ
ใช่ นะครับ เล่นพกมีดมาอย่างนี้
มา เขา
อืม
นะครับ
มาขอเสื้อเลย อยู่ นึกว่าเสื้อแมนยู นี่ไม่ใช่เสื้อแมนยู เขามาขอเสื้อเลย
อ๋อ มีมีใครถ่ายได้ไหม
เออ
ผมก็ถ่าย แต่ผมไม่ได้ไปถ่ายเห็นหน้าไง ก็ ต ถ่ายแต่ตัว
โอ
เออ
้
ส่วนมากจะได้ยินแต่เสียง
เออ
เหรอ
นี่นะ
เสียง
ใช่
ครับแล้วผมคิดยังไงรู้ป่ะ
ขู่
ครับ
จิตนี่มันมองไปก่อนเลยปุ๊บจูมเราเห็นแล้วไอ้ฝั่งนู้นก็นั่งคุยกันเต็มเลยไอ้จิตเราเนี่ยคิดไปแล้ว
คือจอดไว้ให้
เดี๋ยวกะว่าแม่งฟักขึ้นมากูจะเล็บเสี่ยวหงแม่งเลย
เอ่อพี่แดงนอนแป๊บนะครับโอ้
อ่
ได้เลยนะครับ
นี่
า
คุณเจฟืนนะครับ
ขึ้นตาแม่งเลย
อา คุณไพศาลสวัสดีครับ
ไอ้สัตว์ กูกะว่าเดี๋ยวแม่งฟักขึ้นมาแล้วไอ้สัตว์กูจะเล็กเสี่ยวหงแม่งเลยเฮีย
เหรอโอ้โฮ
ไอ้สัตว์หักมีดได้สองนิ้วนี่
อ้าวเหรอ โอ้โฮ
ไอ้สัตว์
อา
นั่นมาในหนัง
อ๋อ
อ
ท่าน
อ้าวเหรอนะครับ
า
ผมก็นึกว่ามันในใน
ท่านเข้าประเด็นท่านอย่าเล่นดิ
อา
ไม่ใช่นะครับแต่กี้นี่เกือบแล้ว ตอนแรกผมก็นึกในใจแล้วงานนี้ต้องมีเลขเสี่ยวหงแล้ว
อืมเกือบแล้ว อา
อ๋อ
เหรอ
ผมนึกในใจ
ครับผม
โอ้โฮ
แต่แล้วเหตุการณ์มันก็ผ่านไปด้วยดี
เหรอ
ใช่ผ่านไม่ได้ดีนะครับปรากฏว่าเพื่อไอ้คนที่มายืนอยู่นะแม่งโคตรวิทยายุทธล้ำเลิศเลย
ครับผมอืมครับผม เป็น
เหรอ
เชื่อป่ะแม่งเป็นจอมขมังเวทมาก่อน
ไงท่าน
เหรอ
ตำรวจสองรถกระบะตามหาไม่เจอไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ไม่เจอ เออ เหรอ
เออผมเห็นตำรวจมาจอดอยู่
วัน เออ
เออ
มันไปใส่มันไปใส่
วัน วันนี้วันนี้เป็นวันนี้ไม่ใช่วันพระใช่ไหม
อา
มีหน้าละแม่งหายตัวก็ไวเลยไอ้เหี้ย
อ๋อ เหรอ
นะครับแม่งหายตัว
จะรู้ว่าเข้า
เออ
ไวมาก
บ้านไหนเนาะ
ปู่ใจเย็นนะครับเนาะเออ
เออนะครับ วันนี้ไม่ใช่วันพระไงครับ
เหรอ
อ๋อ
เออ มันก็เลยนะครับ
อืม
จับใบไม้แถวๆนี้ทัดหูปุ๊บตูมมองไม่เห็นตูมมองไม่เห็นกูตูมมองไม่เห็นกูไม่เห็นจริง
โอ้โฮหาไม่เจอเลยโอ้โฮ เป็นไง
ๆครับ
ครับผมใช้วิใช้
เหรอ?
นี่คือความศักดิ์สิทธิ์นะครับของ
โอ
ครับผม
้
คาถา
อ่า
จอมขมังเวทตัวจริง
ตำรวจวนดูสองรอบ
อา
ถามบอกเออพี่เจอมันบอกด้วยนะ
เออ
นะครับ จะเชิญมันไปกิน
เหรอ?
อ๋อผมเห็นท่านไปไป
ข้าว
อืม
คุยกับตำรวจว่าเพื่อนกันที่ว่ามีเพื่อน
ได้
อืม
เป็นเอ่อผู้กำกับแถวนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
เออไม่ใช่ไม่ใช่ฮะนะครับไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ คือบอกทางว่ามันไปต้องพูดแล้วเห็นว่าอ๋อ
อ่า บอกทางนะครับนู่นนู่น
อ๋อ
อ๋อ
ไปนู่น
โอ้โฮ
นะครับขับ
อ๋อ
ผมขำไม่ทันเนาะ
ไปได้ประมาณสักไม่ถึงสิบห้านาทีโอวนกลับมาใหม่
เออ
มาถามว่า
โอ้
ไม่เจอ อ่าถ้าเจอแล้วบอกด้วยนะ
นะไม่เจอ
ครับ
เหรอเออ
เออถ้าเจอแล้วบอกด้วยนะ
แม่งโคตรหายเร็วนะ
โอ้โหไม่ต้องกลัวเลย
ไอ้เราไอ้เราก็คิดว่าเจอเนาะ
เชื่อเถอะนะครับ
เออ
ครับผม
โจรยังไงก็กลัวผี
เออ แต่ไม่เจอนะครับเนาะ
โจรยังไงก็กลัวผีเชื่อผมเด้
เออตำรวจไปหาแต่ไม่เจอไม่รู้ทำไง
นะครับถ้าผีมานี่ไม่ต้องกลัวเลยครับวิ่งกันน้ำบานน่ะนะครับ
โอ้โฮ อืม อืมตาม
หอมนะหอมส้มตำ
ไม่ตอบจะหยุด
เอาอยู่ว่าหอมพวกผมหอมส้มตำสวยน่ะ
ไปได้ที่ช่องตามนะครับ
เออเอา
หอมอะไรอีก
อะไรอ่ะใครมาอีก
ที่ช่องนะครับ นี่นะครับเนาะ
เอาดูหน่อยเด้อ
เฮ้ยดูหน่อยนะ
เออ
มีทีมด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เออ
คุณสา คุณสาวิ
เอาเอาแล้ว
ตานะครับเนาะ
เอาอย่างฮา
มาแล้ว
เอาแล้วกำนันบุคคลในข่าวมาอีกแล้ว
เออ
อ่า
ใครอยากเห็นผ้าบ้าง
อ่าเฮ้ย นานๆ FC ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยนี่ครับมานี่
คุณราตรีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเดี๋ยวมานี่
เนาะ
สมควรโดนแล้ว
คุณ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
คุณค่ะ ตอนนี้ช่อง
ถ่ายรูปถ่ายรูปอ่าท่านท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านถ่ายรูปคู่กันครับ
อ่า
ช่องพี่บัวหอม
นะครับเนาะ
แต่
นะคะ ขอบคุณนะคะ
แฟนแฟน
เออ
ไม่ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ครับในในใน
โอ้
ไม่ ไ
กันก็
โหคุณ
อ้กัดหูคนอื่นพวกเราเนี่ยไม่เป็นไรหรอก
อมพรนะครับเนาะ
อ่
อ้าว
แต่อย่าไป
า
คุณเหลาคำนะครับเนาะ
กัดอีกเลยกัดเป็นเรื่องเลยนะนะครับ โอ้โห
อ่าเขาเก็บฟืน
ผมบอกให้นะงานเนี้ยนะครับ
มามามา
ไม่ได้
อยู่
ข้าม
เกิดอ่ะ
ที่อบตครับเจ๊อ้วนพักเที่ยงนะ
เฮ้ยพี่เมโกะ ข้ามไปถนนไปฝั่งนั้นไหม
คุณปลาหมึกสวัสดีครับ
เออ ไปไหมเออ
จัดไปนะครับเนาะ
อ่า
เออใกล้ห้าร้อยเมตรไปไหม
นะ
เดี๋ยวจะพาไป
มาทำคอนเทนต์
เอาท่านผู้ชมครับ ต่อไปเป็นประเด็นต่อไปครับอ่า
ไลฟ์สดคู่กัน
อ่า
นอกจากแอร์จะเย็นแล้วต่อไป
เฮฮาแน่
อ่า
นะครับ
ครับผม
นะ
ต่อไปตอนนี้ก็คือนะครับว่าเขาจะนำสืบกันแบบไหนอะไร
อ่า
ครับ
ยังไงนะครับ แต่
โอเค
เท่าที่นะครับเอ่อได้การมีการรายงานนะครับต่างๆเนี่ย
เอา พี่สาว
นะครับเขาบอกว่านะครับ
ขึ้น
ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยตระหนักนะครับ หรือกลัวว่าจะไม่ได้รับความยุติธรรม
อืม อืมครับ
นะครับ เราเข้าใจในหัวอกของพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ทุกคนเข้ามาเพื่ออยากจะหาความยุติธรรม
ครับผม
เพราะโจทย์ที่ประชาชนตั้งกันทั้งโลกเนี่ยคือบุคคลผู้ติดตามมาตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
นะครับเขาจะรู้ทันทีว่าใครผิดใครถูก
อ่า
ครับ
นะครับ แล้วเขาจะรู้ทันทีว่าอะไรที่มันผิดจากวิสัย ทีนี้แหละครับไอ้ตรงที่
อืมครับ
คุณนัทสวัสดีครับศึกสองแดง
เนื้อหาต้นต้นต้นเนี่ย ผมต้องบอกก่อนเลยว่ามัน
นะนี่แหละ
มันมันพลิกไปเยอะ
ศึกแดงแดง
ครับผม
นะครับมันพลิกเพราะอะไรเพราะว่าเราเสียเวลาไปปีหนึ่ง
เดือดนะครับเนาะนี่คือศึกแดงเดือด อ่ะ
อืม คือนี้มาเริ่มต้นใหม่ใช่
ทีนี้
คุณ
ไหมมา
เริ่ม
อ้อนึก
นับใหม่นับ
ต้นใหม่หมดเลยครับ
ว่าความ
ใหม่อ่าครับผม
ก็คือตอนนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่
รู้สึกช้านะครับเนาะ คุณโสพลนะครับ
แล้วก็สืบอย่างจริงจัง
อืม
ว่าเหตุเกิดณเวลาไหน
คุณ อรวรรณนะครับสวัสดี
อืม
แล้วรับเหตุเวลาไหน
อืม อืม
แล้วจบเหตุเวลาไหนเห็นไหม
อ๋อ
โอ้โหนี่
มัน
ครับผม
นะครับวิเคราะห์แน่นอนจริง
ละเอียดนะ มันต้องเริ่มจากจุดเกิดเหตุก่อนถูกต้องไหม
ครับ ครับผม
ๆอย่างก็ตาเห็น
ก่อนที่จะไปรับเหตุ
ครับ
นะครับ ไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่อยู่ตอนที่เจ้าตัวอยู่ถูก
อ่าคุณ
ครับครับ
ต้องไหมครับ
กร
ไม่ได้
วิ
ครับ
มันจะต้องเกิดเหตุก่อน
กานะครับกรวิกาเนาะสวัสดี
ครับ
จึงรับเหตุ
ครับ อ้วนไป
ครับผม
รับเหตุแล้วก็จบเหตุ
อ่า
ครับ
สามอย่าง
ไปแน่อบต
ทีนี้มันจะจบเหตุยังไง เดี๋ยวไปวัดกันที่สิ้น
ท่าข้ามนะ
ครับ
ปีนี้
ครับผม ขออนุญาตถามนิดนึง
อ่า
เอาสมมติวันนี้เป็นวันนัดสืบนัดแรกใช่ไหม
อ่า
ครับ
ไอ้คนที่มันบอกว่าจะเป็นเป็นพยานให้ลุงพลนี่มันจะพูดคำเดิมไหมท่าน
นะครับคำเดิมครับ
ครับต้องเป็นคำเดิม
เป็นคำเดิมครับ
นี่นะครับเนาะก็
เป็นคำเดิม
คำเดิม
คือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ดุลพินิจหมด
คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะ
อ๋อ
นะครับ อยู่ที่ดุลพินิจของ.
ขอบพระคุณมากนะครับ